นู่นบอลอยู่นู่น
เอวาเอาไหม
เอวามาเตะบอลกับเพื่อนเร็ว
เอาส่งให้เพิร์ดส่งให้พี่เพิร์ด
เดี๋ยวนี่นี่นี่
เตะมาพี่เพิร์ด
โอ้โห
เออแน่ไปเตะกันสักทีวะ
นี่
เอาส่งมาส่งมา
โอ้ยบอลไปแล้ว เขารู้ไปแล้ว
เขารู้ไปแล้วแล้วใครจะเก็บอ่ะ
นี่ไง
ไหว
อ่า
แต่ว่าเตะ
เอวาบอลลูกบอลนี่โอ้ ลูกบอลลูกบอลเออเออ เอวาเอวา ไปโน่นบอลอยู่นู่นแล้วไปเร็ว โอ้โห วิ่งไปไปวิ่งไปเตะบอลไปเอวาไปนู่นเพื่อนเตะบอลอยู่ โอ้ยบอลมาแล้วเอวาจับ จับหน่อยเออเอวาจับหน่อย โอ้ยบอลไปแล้ว
เอา
นู่นนู่นนู่นบอลมาแล้วบอลมาแล้ว
เอาส่งให้เอวา
เอวาเอวา
ส่งโน่นส่งโน่น
ส่งให้เอวาหน่อยเออเอวาจับบอล
เอาเตะเตะ
อ่ะเดี๋ยวให้เอวาหน่อยเอวาจับบอล จับบอลหน่อยเออโยนเลยโยนเลย โยนมาทางนี้ เออ โอ้โห เก่งมาก
เตะมา
เก่งมาก
ยังไม่โตมาก
สี่คนเออโห
โยนโยน
นี่
โอ้
บอลเล็ก
เอาเตะเอานี่นี่
โอ้โหอ้าว
เตะหน่อยเตะหน่อย
เอวาอ้าวนู่นนู่นเร็วไปแย่งบอลเขาเอา
เอาแล้วเอวาเร็วเอาเตะไหม
เดี๋ยวโทรไปชอบเลยกลายเป็นทอมเลย
<laughs>
เป็นผู้หญิงจะเล่นฟุตบอล
อยากเล่นรถบังคับอ่ะ
บังคับเหรอ
เล่นนี่ก่อน
ฐานไม่อยู่แล้วล้มครับ
ถ้าพอแล้วเล่นตั้งนานแล้วเจมใจดีให้เล่นตั้งนานแล้ว
อ่า
พอก่อน เดี๋ยวให้เล่นวันหลัง ยังไม่ได้โดน
โอ้ โห
ทำไมฮะ
ขอโทษยะด้วย
มันไม่ถนัด
ต้องเตะเบา
ขอโทษย่าก่อนแล้ว
กลัวมันเล่นตกน้ำเลย
ๆเอวา เอวาหยิบหยิบอ่ะเอวาเออ อ่ะ ให้เอวาหน่อยเอวาหยิบบอลหน่อยเออโยนบอลหน่อยเออเอาส่งให้เออ
จับโยนได้เอวายังเตะไม่ได้
โดนน้อง
โตกว่านี้หน่อย
อ่ะ
เอวาต้องจับถือแล้วเตะ จับถือแล้วโยน เตะยังไม่ถนัด
เบาๆคุณเสียบเขาเข้ามา
อยากเล่นแบบโยนลูกบอลเลย
โยนเนี่ยโยนโยน
เอาโยนรับกันเร็ว
ต้องโยนไกล
อ่ะโยนเลยเลยสูงสูงเลยสูงสูงเลยอ้าว
เลยโอ้
รับนะ
โอ้โห
รับกันที่ลูกรับกัน
โยนมาโยนมาใหม่
เห็นไหม
ออกข้าวถืออะไรอ่ะไว้แนบๆ
รับรับรับ โอ้
โอ้โห เอวา เอวาเล่นอะไรดีเนาะ กดกิ่ง กดกิ่งก่อน กดกิ่ง กดกิ่งก่อน
น้องฟังหน่อย
กดออด กดออด เออ กดกิ่ง กดกิ่งนี่ นี่ มีเสียงด้วยนะ นี่ เอวากดเป็นไหม
ไอ้
ไหนดูสิ เอวากันกดไม่เป็นนี่
มันกดไปทางมันไม่ถนัด
ชอบ
อายุนา อันเนี้ย อายุนา เอาอะไรเข้าปาก เผลอไม่ได้เลยหินนี่
เฮ้ย โอ้โห
โยนกองข้าวบัว